สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงเล็กๆ ราคาเบาๆนะคะ ทุกคนอยู่หลังมศวองครักษ์นะคะ เริ่มต้นจาก หนึ่งร้อย ตารางวาเพียง สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ พร้อมโฉนดนะคะ ทุกคนโฉนดพร้อมโอนกันเลยนะคะ ราคาตามในรูปนี้เลยนะคะ มีขนาดของพื้นที่และราคาไว้ให้นะคะ พร้อมทั้งราคาเงินผ่อนด้วยนะคะ ว่าส่งเดือนละเท่าไหร่นะคะ ทุกคน แปลงว่างก็ดูได้จากในรูปเลยนะคะ ท่านใดสนใจแปลงไหนนะคะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ จากที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ห่างจากถนน สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ เพียง สี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ห่างจากโลตัสองครักษ์ สี่ กิโลเมตรนะคะ ห่างจากมศวองครักษ์ หก กิโลเมตรนะคะ ขนาดของพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ ก็จะมีความกว้าง ยี่สิบคูณสิบแปด นะคะ ก็เป็น สิบแปด เมตรนะคะ ทุกคน ยี่สิบ เมตรคูณสิบแปด เมตรนะคะ ทุกแปลงจะลึกประมาณ สิบแปด เมตรนะคะ ทุกแปลงมีโฉนดพร้อมโอนค่ะ น้ำไฟพร้อมหน้าแปลงเลยนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนัดดูที่ดินขอดูโฉนดขอ จี พี เอส นะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้ที่เบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ มีเบอร์ติดต่อไว้นะคะ อยู่ที่ใต้คลิป ในคลิปนี้ก็มีนะคะ ท่านใดสนใจก็กดเข้าไปดูและโทรติดต่อได้เลยนะคะ ทุกคน จังหวัดนครนายกนะคะ พิกัดอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ทุกคน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย ตารางวา สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ มีโฉนดพร้อมโอนค่ะ และก็ยังมีแปลงอื่นๆอีกหลายๆแปลงเลยนะคะ ทุกคน ตามในรูปนี้เลยนะคะ ก็จะมีผังไว้ให้นะคะ อยู่ในรูปนี้ ท่านใดสนใจก็ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรเลยนะคะ เบอร์โทรมีทั้งในคลิปและก็มีทางใต้คลิปนะคะ สนใจติดต่อไปได้โดยตรงเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ JK โนลาไปก่อน พบกันได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ